สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมา แนะนำนะครับ ชุดเครื่องเจียร์สายอ่อนนะครับ แบบ ใช้เท้าเหยียบนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเครื่องเจียร์นะครับ เป็นแบบสายอ่อนจับดอกได้1ถึง 6.5 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวจับดอกนะครับ เป็นแบบจำปาขันนะครับ จับได้ตั้งแต่1มิลถึง 6.5 มิลเลยนะครับ ดอกเจียก็ใช้ครอบคลุมได้ทุกแบบนะครับ ดอกคาร์บงคาไบนะครับ ดอกแกะสลัก อื่นๆนะครับ ที่เป็นทรงกลมแล้วก็จับได้หมดนะครับ ในชุดก็จะมีตัวดอก ต่างๆ แถมไปให้นะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ มี หัวจับดอกนะครับ ที่เป็นจำปาขัน มีจำปานะครับ ใช้ขันล็อก นะครับ มีสายอ่อนนะครับ ในสายอ่อนก็จะมีเป็นไส้ในนะครับ ไส้ในก็จะมีขาอีกนะครับ กรณีแบบชำรุดเสียหายนะครับ ก็จะมีไส้ข้างในตัวนี้นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ ก็ speed ตั้งแต่500 ถึง 22,000 รอบนะครับ ที่ผมใช้ดูก็ประมาณ ที่ใช้เองนะครับ ก็หมื่นกว่ารอบนะครับ ก็เพียงพอ ต่อการใช้งานนะครับ ผมเอาไปเจียแต่งฝาสูบรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เปิด port อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีแป้นใช้เหยียบนะครับ เมื่อกดลงไปเนี่ย ตัวมอเตอร์กับตัวหัวก็จะทำงานนะครับ ก็หมุนตามแรงรอบเหยียบนะครับ ถ้าใครนะครับ ไม่อยากใช้ตัวแป้นเหยียบแบบนี้ก็ต้องหาตัวหรี่ไฟ มาใช้งานนะครับ หรี่ไฟก็เดี๋ยวผมให้ดู ประมาณนี้นะครับ ก็ ใช้ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป ในตัวหรี่ไฟแล้วตัวหรี่ไฟเสียบเข้าปลั๊กหลักได้เลยนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้มี 3 ขานะครับ ก็ เป็นกาวนะครับ อีกอันหนึ่ง ก็หักทิ้งไว้ได้ก็ได้นะครับ ถ้าจะเสียบเข้าตัวหรี่ไฟนะครับ ก็ จะมาหมุนปรับรอบตัวหรี่ไฟแทนนะครับ ก็ต้องไม่ต้องเหยียบให้เมื่อยเท้านะครับ ก็แล้วแต่ ความถนัดของผู้ใช้นะครับ ก็สุดท้ายก็จะมีตัว ดอกรู้สึกจะเป็นดอกหัวปลายเพชรนะครับ ไว้แกะนั่นนี่นะครับหมด นะครับ ชุดนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับ จัดส่งด่วนฟรีนะครับ เฉพาะลูกค้าที่สะดวกโอนตังนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกต้องการที่จะ เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะมีค่าส่งเพิ่มขึ้นมาประมาณ100กว่าบาทนะครับ ท่านใดนะครับสนใจต้องการที่สั่งซื้อสินค้าไปใช้งานนะครับ ติดต่อเข้ามาใน Facebook Pethmotor นะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ